และแล้วก็พาแม่กินสุกี้ แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บเนาะเป็นเนาะแซ่บเนาะกินหลายๆเออกินหลายๆสุกี้สุกี้
แม่ว่าแซ่บแซ่บ
เราล่ะแม่นใดจะมา
ยัง
ไปมาตะปุงนั่ง พอดีเจ้า
แอมเยอะก็จะจีนว่ะ
หรือ แอบ น่าจะช่างยังไงตะมีกุ้งมีปลาหมึก
สุกี้ทะเล
สุกี้ทะเลเป๊ะ
นอนละ คือไม่ลากัน นางตะนังอะไรกันยาจ้าลูก
โอ้ยกินโลดเดี๋ยวลูกจ่ายให้
ญาไปจ่ายเงิน งานจนมาตระยุ
<laughs> กินโลดเดี๋ยวแม่เดี๋ยวลูกจ่ายให้ ล่าสอบมันมาเยอะ
มันลอยซ้
เมน เมน
ไม่แต่ตะกี้
แซ่บๆนัวๆพี่ไอ้กินแตะดามนะพี่ไอ้